สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ไอเดีย DIY ทำเองได้ง่ายๆนะคะ วันนี้ก็จะเป็นวิดีโอสอนทำขนมค่ะ โดยไอเดียวันนี้จะเป็นไอเดียที่เหมาะสำหรับหน้าร้อนนั่นก็คือไอศครีมโคนที่ทำมาจากราสเบอรี่แล้วก็โยเกิร์ตนั่นเองค่ะ ซึ่งอันนี้พอนำมาจัดใส่แก้วพร้อมเสิร์ฟแล้วเนี่ย หน้าตาน่าทานมากเลยทีเดียว เดี๋ยวเราตามมาดูกันเลยว่าใช้อะไรบ้างเนาะ สิ่งแรกที่เราต้องมีเลยก็คือโคนไอศครีมนะคะ อันนี้จะมี หก อันด้วยกัน ต่อไปก็จะเป็นราสเบอรี่ สองร้อยห้าสิบ กรัม มีวิปครีม สองร้อย กรัมค่ะ มีโยเกิร์ต สองร้อยห้าสิบ กรัม สุดท้ายก็คือช็อกโกแลตสับนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ผสมวิปครีมกับโยเกิร์ตเข้าด้วยกันก่อนเลย เสร็จแล้วเราก็จะพักไว้ก่อนนะคะ แล้วนำราสเบอรี่มาบด ใช้ช้อนบดแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำส่วนผสมทั้งสองมาผสมกันค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะตักแบ่งมาใส่โคนที่เราจะเตรียมไว้แบบนี้นะคะ พยายามตั้งโคนให้ตั้งๆไว้เนาะ เพราะว่าจะได้ไม่หกเลอะเทอะ เรียบร้อยแล้วก็จะตกแต่งด้วยช็อกโกแลตด้านบนอีกนิดนึง เท่านี้เราก็จะได้ไอศครีมโคนแล้วนะคะ หน้าตาเป็นไงบ้างเอ่ย น่าทานทีเดียว เห็นแล้วหิวเลย เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับไอเดีย DIY วันนี้ ชอบไอเดียวันนี้กันหรือเปล่าเอ่ย สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ด้านล่างนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ เพื่อติดตามคลิปวิดีโอต่อไปของเราด้วย สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ